ค่ะวันนี้จะพามาชมสวนใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นสวน มะเขือยาวนะคะ ดูลูกนี้สิคะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ เก็บทานอ่อนๆได้เลยนะคะเนี่ย มีแผลนิดหน่อย แต่ลูกมันสั้นไปนิดนึงนะคะ โอ้พวงนี้ 1 2 3ลูกเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ตั้งแต่มาเด็ดใบไปนี่ ลูกออกเยอะมากเลยนะคะ นี่อีกลูกนึง แต่ต้นนี้เหมือนลูกป้อมๆนะคะ นี่ลูกนึงค่ะ ว้าว นี่ค่ะนี่ โหลูกข้างล่างอีกค่ะดกมาก โอ้นี่ค่ะ กำลังออกเลยค่ะ ว้าวลูกข้างล่างเริ่มเลยค่ะ เกือบจะทานได้แล้วนะคะเนี่ยถ้าใครชอบอ่อนๆนี่เด็ดไปได้เลยนะคะ ต้นนี้ก็ไม่น้อยหน้านะคะ ดูสิ โอ้น้องออกเยอะมาก ต้นนี้ออกไหมนะออกจากเขาไหมนะ นี่ค่ะมีทุกต้นเลย โอ้โห ดูสิคะนี่ค่ะ ว้าว ดกมากเลยค่ะ โอ้ดูลูกนี้ใหญ่สุดเลยมั้งคะเนี่ย เก็บทานไปบ้างแล้วนะคะเนี่ย จะเข้าไปเอายังไงดี ยาวมากเลยค่ะ อันนี้พันยาวแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมบางต้นมันสั้นนะคะ หรือน้องอาจจะไม่สมบูรณ์ เหมือนลูกนี้ค่ะโดนแมง โดนหนอนเจาะไปแล้ว โอ้ลูกนี้ทานได้แล้วเนี่ยแต่ตอนเย็นค่อยเก็บนะคะ แต่โดนเจาะนิดหน่อยอาจจะมีหนอนบ้าง ปลอดสารค่ะเราไม่ได้ ฉีดยาเลยนะคะ มีอีกไหมเนี่ย นี่อีกลูกหนึ่งค่ะ เยอะจริงๆค่ะเยอะมากเลย แต่ด้านนี้จะเป็น มะเขือเปราะนะคะ ยังไม่ค่อยมีลูกเลยค่ะ แต่งามมาก แต่ว่าน้องจะโดนหนอนเจาะทำให้ใบเหี่ยวอะค่ะ เจาะแถวนี้ค่ะ เคยหักดูแล้วมันเหมือนมีแบบแมลงอยู่ หักทิ้งเลยดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ มันเหมือนมีหนอนอยู่ข้างในเห็นไหมคะ ทำให้มันเหี่ยวอะค่ะ เดี๋ยวพลิกไปไกลๆ ก็มีลูกนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าเจอหนอนไป ใบค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยว จะลองลิใบออก เนี่ยค่ะ จะลองลิใบออก เพราะว่ามีหลายท่านบอกว่า ลิใบออกจะทำให้ลูกดกนะคะ เพราะว่าตอนแรกใบงามมาก ไม่ค่อยมีลูกนะคะ มีแต่ใบแล้วก็หนอนเยอะ เพราะว่าด้านนู้นนะคะ เห็นไหมอะมะเขือที่งามๆเมื่อกี้อะค่ะ เราลิใบไปเยอะแล้วนะคะ เขาก็เริ่มออกลูกเยอะขึ้น เดี๋ยวจะลองทำกับอันนี้บ้าง โอเคนะคะ เริ่มโอเคแล้วเนาะ ค่อยๆเด็ดไปค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาดูนะคะว่าน้อง ได้ผลไหม ออกลูกเยอะหรือเปล่านะคะ อันนี้เริ่มโตแล้วค่ะปลูกที่หลัง อันนี้ไม่ค่อยเป็น <laughs> ต้นน้อย ต้นน้องน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนแกนไม่ค่อยงาม แปลงนี้เริ่ม ได้อยู่นะคะ